วันนี้ตี๋น้อยเอากล่องจากญี่ปุ่นมารีวิวแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นปี 2023 Limited สีสันจะเป็นโทนครีม ฟ้า นะครับ แบบนี้เลยพาสเทล สีสวยมากนะครับสำหรับกล่องในรุ่นนี้ ชื่อรุ่น 7070N นะครับ ตัวนี้ลานกันนะครับ จากญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับกล่องไมโฮในรุ่นนี้ เป็นสี Limited นะครับ ประจำปี 23 ความพิเศษและโดดเด่นนะครับ เรื่องของโทนสีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพาสเทลดูคลาสสิกนะครับ ใส่อุปกรณ์ตกปลานะครับพี่ๆ และที่สำคัญรุ่นนี้ล็อกได้ นี่นะครับ ล็อกได้ ไม่แกว่ง จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ สองฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ล็อกนะครับ เวลาที่เราถือไปมันจะ ไม่แกว่งนะครับ เวลาที่เราล็อก เวลาถือนี่นะครับ ความพิเศษและโดดเด่นนะครับ การดีไซน์ของทาง ญี่ปุ่นในกล่อง 7070N สีสันสวยงาม วัสดุ เกรดพิเศษพรีเมียม แข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้เยอะสำหรับ พลาสติกที่ฉีดขึ้นรูปสำหรับตัวกล่องไมโฮนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ความพิเศษโดดเด่นนะครับ เรียกได้ว่า ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ การ รับน้ำหนักนะครับ นี่คือคุณสมบัติพิเศษสำหรับกล่องจากญี่ปุ่นที่ตี๋น้อยได้เคยรีวิวไปนะครับ ความแข็งแรงความพิเศษ แล้วก็ การแต่ง ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบคันเบ็ด ช่องวางแก้วน้ำนะครับ และอ c เซสซอรี่อื่นๆ ที่ พร้อมที่จะเอามาให้พี่ๆน้องๆนะครับ ประดิษฐ์ประดอยกับของแต่ง ที่ใช้งานร่วมกันนะครับ จากญี่ปุ่นในอ c เซสซอรี่ของไมโฮนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็น ลักษณะโล่งๆแบบนี้ภายในนะครับ นี่ แบบนี้แล้วก็ด้านบน เปิดได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีช่อง ให้เอาไว้ใส่ของได้อีกนะครับ แล้วก็จะมีตัว อันนี้คือแผ่น รอง ฐานด้านล่าง นะครับ เวลาที่ เรา ติดแผ่นนี้ไปมันจะไม่ลื่น นะครับ ติดตรงนี้นี่นะครับ 4 มุม 1 2 3 4 นี่นะครับ ก็จะให้มาด้วย นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ติดนะครับมันก็จะลื่นๆแบบนี้แต่ถ้าเราติดไปแล้วนะครับมันจะหนึบกระชับไม่ลื่นนะครับ นี่ก็เก็บไว้ ด้านในนะครับก็จะมีเพลทมาให้2อัน นะครับ นี่นะครับเอาไว้คั่นใส่ของแล้วก็กล่องย่อยเนี่ยก็สามารถที่จะ เลือกนะครับของ Versus เนี่ย ใส่เข้าไปในนี้ได้ก็จะมีเบอร์ที่ ใช้งานร่วมกันนะครับเป็นของแต่งเนี่ยนะครับกล่องย่อยเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่เหมือนกันว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับก็ไปดูที่ตัวกล่องย่อยว่าจะใส่นะครับกี่ใบกับกล่องใบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ลักษณะเปิด2ชั้นอย่างที่ได้รีวิวไปนะครับ นี่นะครับ ฝา มีความแข็งแรงเป็น รังผึ้งเลยนะครับเพราะว่ากระจายการ รับน้ำหนัก ให้กับตัววัสดุเอาไปนั่งได้เหยียบได้นะครับมีความทนทานอยู่แล้วกับเกรดพลาสติกนะครับที่ฉีดมาสีสันสวยงามนะครับสำหรับ กล่องในซีรีส์นี้นะครับ นี่ นะครับมันก็จะล็อกแบบนี้นี่คือคุณสมบัติที่โดดเด่นนะครับกับโทนสีในปี 2023 นะครับวันนี้ตี๋น้อยก็เอามารีวิวแนะนำให้กับ พี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจ อยากมีกล่องใส่อุปกรณ์ตกปลางานน้ำจืดกระพงช่อนบุฟเฟ่งานลงทะเลกล่องใบนี้ ไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับใส่ของกำลังพอดี นี่นะครับ 7070N นะครับจากญี่ปุ่นในราคาไม่ถึง 2,000 สำหรับกล่องใบนี้ก็ถือได้ว่า ซื้อ ครั้งเดียวใช้ยาวๆ5 ปี 10 ปีนะครับทนแดดทนฝนนั่งได้แข็งแรงนะครับวันนี้ตี๋น้อยเอามาแนะนำกันในคอลเลกชัน Limited นะครับโทนสีนี้ในปี 2023 สนใจทักทายเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับหมดแล้วถ้าในโทนแบบนี้หมดแล้วก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับจะไม่ได้ผลิตออกมาบ่อยๆสำหรับโทนสีแบบนี้นะครับก็ให้พี่ได้ ซื้อหานะครับสะสมก็ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นโทนสีที่น่าใช้สวยงามนะครับสบายตานะครับวันนี้ประมาณนี้กับกล่องจากญี่ปุ่น 7070 นะครับ